สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม มีนานะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็ปล่อย All New นะฮะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ก็ลองเครื่องนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค พี ได เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงนี่จะเป็นสีแดงเงานะฮะ ล้อแม็กสีทองตัวท็อปนะฮะ ตัว เอ บี เอส ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะเป็นสีแดงด้านนะครับ แต่ว่าตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่จะเป็นสีแดงเงานะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ คันนี้คุณพ่อนะฮะ ออกให้คุณลูกนะครับ วันนี้เขาบอกว่าฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็เลยมาทำสัญญาแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ คันสีแดงนี่ลูกค้าจองไว้ประมาณ สิบ กว่าวันนะฮะ รถได้มานะครับ ก็เลยโทรบอกลูกค้า ลูกค้ามาจ่ายตังค์เลยนะครับ บอกว่าวันนี้ฤกษ์ดีนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ สีแดงใหม่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะ คุณตาคุณยายนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะฮะ หรือว่าจะซื้อไว้ใช้เองนะครับ วันนี้ก็มี Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส มาแนะนำแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะของเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย นี่รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือได้เลยนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส สีแดงใหม่นะครับ สีแดงเงานะครับ เงาวับเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ ห้า สีนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ เลือกเอานะฮะสำหรับ Honda PCX ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีเทานะครับ แต่ว่าสีเทานี่จองนานมากนะครับ เนี่ยโลโก้สีทองนี่สวยมากนะครับ สวยงามเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ ตัวนี้ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายสวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เนี่ยข้างหลังดิสเบรกนะฮะ ข้างหน้าก็ดิสเบรกนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะ ส่วนข้างหน้าจะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับเนี่ยฮะทุกวันนี้กฎหมายใหม่นี่เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต้องมี เอ บี เอส นะครับผมนะ ตัวนี้ขนาดยางหน้าขอบ สิบสี่ นิ้วนะ ส่วนยางหลังนี่ขอบ สิบสาม นิ้วนะฮะ ยางนอกนี่ใช้ของมิชลินอย่างดีเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบไฟนะครับ ตัวนี้ไฟทั้งชุดเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับผมนะ สวยมากนะครับสำหรับสีนี้นะฮะ คุณลูกนะฮะบอกคุณพ่อว่า ต้องการสีแดงเงานะครับ บอกว่าสีอื่นไม่เอาเลยเอาสีแดงอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่เอาสีแดงด้านนะครับบอกว่าอยากได้สีแดงเงานะครับ แต่ว่าตอนนี้สีแดงด้านก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม Honda เลิกผลิตแล้วนะก็จะมีแค่ สีแดงเงาอย่างเดียวนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น เกน้ำมันนะฮะนาฬิกานะฮะแล้วก็ ไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินก็ กดปุ่มนี้นะฮะแต่ถ้าเรา กดนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นปกติแต่ถ้าเรากดก็จะติดไฟเลี้ยวทั้งสี่หลอดเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะครับตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับเนี่ยฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้า เอ บี เอส นะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะฮะแบบธรรมดานะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะ ถังน้ำมันนี่อยู่ตรงนี้นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ สีใหม่สวยมากนะฮะสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะฮะลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับเครื่องสี่วาล์วนะครับผมนะฮะ แล้วก็ระบายความร้อนด้วย ด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำตรงนี้นะครับส่วนน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องก็ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะ ตัวนี้สตาร์ทด้วย smart key นะหรือว่ารีโมทนะครับนี่ สีแดงใหม่ผมว่าสวยนะครับสีแดงเงานี่สวยมากนะครับเนี่ย เงาวับเลยนะฮะ เวลาจับก็ลื่นมากนะครับเวลาเปื้อนนะเราก็เช็ดออกง่ายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่คนใช้งานนะครับบางคนก็ชอบสีดำบางคนก็ชอบสีขาวนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ ห้าสีนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีขาวนะครับแล้วก็สีเทานะครับแล้วก็ สีดำนะฮะสีดำนี่เป็นสีเดียวนะครับที่เป็นด้านนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ PCX ก็จะมีสีเงาอยู่สี่สีนะครับสีด้านอยู่สีเดียวก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ผมว่าเขาทำข้างหน้ามาสวยมากนะครับเนี่ย ข้างหน้าใหญ่มากแล้วก็ไฟหน้านี่สว่างมากนะครับเวลากลางคืนนี่ ขับสวนทางกับ PCX นี่ ไฟของเขานี่สว่างมากนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจนะฮะก็สามารถแอดไลน์หรือว่าจะมาจองเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ของเราตอนนี้รับจองอยู่นะครับสำหรับสีแดงนะครับ รอไม่นานนะครับผมนะ ส่วนราคาก็ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ อันนี้คือราคาเดือนมีนานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ลงคลิปให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะครับ ไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็ เอาคลิปเอาราคาของผมนะลองไปเทียบในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับ เผื่อมีประโยชน์นะครับผมนะฮะเพราะว่า แต่ละร้านแต่ละพื้นที่นะแต่ละเขตแต่ละจังหวัดนี่ขายไม่เท่ากันนะฮะ บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะฮะ ถ้าไปสอบถามแล้วร้านไหนที่ขายถูก เพื่อนๆพี่ๆก็จัดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า Honda นี่เขารับประกันทุกคันอยู่แล้วนะครับ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ห้าปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ เอารถไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่าลูกค้านี่ฮะ เขามารับรถแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ